ภูมิธรรม ยันเปิดโอกาสฝ่ายค้านชำแหละงบ หกสิบแปด วาระสองเต็มที่รัฐบาลพร้อมชี้แจงงงแย้มรอดูเสียงแท้จริงของรัฐบาล เมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ สาม กันยายนที่รัฐสภานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่สองที่ฝ่ายค้านเตรียมอภิปรายงบประมาณที่รัฐบาลเตรียมจะนำไปใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต โครงการซอฟต์พาวเวอร์และงบประมาณกระทรวงกลาโหมว่ารัฐบาลพร้อมชี้แจงงบประมาณทั้งหมดต่อฝ่ายค้าน และพร้อมเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เพราะมั่นใจว่างบประมาณที่รัฐบาลได้กำหนดมานั้นมีความเหมาะสมแล้วในการแก้ไขปัญหาหลังจากนี้ นายภูมิธรรมยังกล่าวถึงเสียงการลงมติของรัฐบาลหลังขับพรรคพลังประชารัฐออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะได้เห็นในการลงมติวันนี้วันที่ สาม กันยายน ว่าจะมีทิศทางอย่างไรเมื่อถามว่าพรรคประชาธิปัตย์ที่เพิ่งเข้าร่วมรัฐบาลจะต้องเริ่มลงมติไปในทิศทางเดียวกันกับรัฐบาลในการพิจารณางบประมาณเลยหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่า แล้วแต่แต่ละพรรคการเมืองจะพิจารณา และเชื่อว่าการลงมติในวันนี้ วันที่ สาม กันยายน จะสะท้อนความเป็นจริงว่ารัฐบาลมีเสียงเข้มแข็ง และจะไม่มีปัญหาใดๆ ยืนยันได้ว่าการพิจารณาร่างงบประมาณ หกสิบแปด ในวาระที่ สอง และ สาม ของที่ประชุมสภาจะเสร็จสิ้นในวันที่ ห้า กันยายนนี้และจะมีผลใช้บังคับ ทันกรอบเวลาที่กำหนดในเดือนตุลาคมนี้ นายภูมิธรรมกล่าว